หนุ่มศรรามแต่งตัวให้น้องวีจิไปโรงเรียนวันแรก โมเมนต์พ่อลูกอ้อนกันสุดๆ นับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสุดพิเศษของครอบครัวที่ทำเอาคุณพ่อดีกรีพระเอกชื่อดัง อย่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์วัย 48 ปี หัวใจพองฟูน่าดูสำหรับคลิปวิดีโอที่ถูกนำมาโพสต์ลงอินสตาแกรมซึ่งถูกถ่ายไว้ในตอนที่ตนเองนั้นกำลังช่วยแต่งตัวเตรียมข้าวของให้กับน้องวีจิ ลูกสาววัยกำลังซนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับไปโรงเรียนวันแรกตั้งแต่เช้าตรู่ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่โพสต์ดังกล่าวจะเผยให้เราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของหนุ่มศรรามที่ตั้งอกตั้งใจทำหน้าที่คุณพ่อ ดูแลลูกสาวสุดที่รักอย่างเต็มความสามารถเท่านั้น แต่ในช่วงของท้ายคลิปเจ้าตัวและน้องวีจิยังโชว์ช็อตน่ารักน่ารักส่งมอบกำลังใจให้กัน ด้วยการจุ๊บแก้ม จุ๊บหน้าผาก จุ๊บมือฟอดใหญ่ๆทำเอาแฟนคลับที่ได้เห็นต่างรู้สึกอิ่มเอมหัวใจไปตามๆกันเลยทีเดียว
นี่ ใส่ถุงเท้านะครับ นี่ พร้อมไหมคะพร้อมไหม เหมือนเสียงดังๆหน่อยสิมัน พร้อมมากไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
โอ้พร้อมมากด้วยเหรอคะ พร้อมมากด้วยเหรอคะ พอดีไหมคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ไหนยืนให้ป๊าป๊าดูหน่อยสิคะสักแป๊บนึง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จแหม อ่ะไหนยืนให้ป๊าป๊าดูตรวจความเรียบร้อยสิคะ ไหนยืนให้ป๊าป๊าดูตรวจให้ป๊าป๊าดูความเรียบร้อยหน่อย โอเค นี่อ่ะมาจุ๊บป๊าก่อนทำไป ทางนี้ หน้าผาก ป๊าป๊าหอมไม่จิกมั้ง ทางนี้ หน้าผาก หอมมือด้วย โอเค หอมไหมหอมนะคะ หอมนะหอมไหมคะ โอเคไหนอันนี้กระเป๋าอยู่ไหนคะ กระเป๋าอยู่ไหนคะถือไหวไหม ถือไหวไหมคะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วย โอเค ไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ